ของ น้ำผลไม้นะคะว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ไม่ต้องจับ โอ้โห ไม่ติดสักอันหนึ่ง <laughs> มองเห็นไหม มองเห็นไหมเด็กๆ แห้งหมด มองเห็นไหมคะลูก มองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวนิดนึง ทำผังความคิดนะคะตั้งต้นทาง นะประโยชน์ของน้ำผลไม้มีอะไรบ้างนะคะเวลาเหลืออยู่ประมาณ5 นาทีนะคะเดี๋ยวลองดูสิคะ แต่ละคนนั้น บอกอะไรได้บ้างนะประโยชน์น้ำผลไม้นะคะลองอย่างน้อยสัก5 ข้อค่ะอย่างน้อยสัก5 ข้อเวลาเหลืออยู่ประมาณ5 นาทีด้วยกันนะคะ วันนี้ บังเอิญว่าเด็กๆนั้นไม่ได้นำอุปกรณ์มานะคะแล้วก็ถ้าปฏิบัติทั้งห้องมันก็คงจะยุ่งยากนะครูก็เลยจะแค่สาธิตอย่างเดียวนะคะ แล้วก็กลับไปฝึกปฏิบัติที่บ้านนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันในสัปดาห์หน้าว่าเด็กๆนั้น สามารถที่จะปฏิบัติได้จริงหรือไม่นะคะแล้วก็อยากจะทำน้ำอะไรรับประทานก็แล้วแต่สิ่งที่เรานั้นชอบนะคะ ให้เวลาลงมือทำได้นะคะอีก4 นาทีนะคะเวลาเหลือเล็กน้อย ใจดีให้เด็กๆได้ชิมด้วย สงสัยอร่อยอร่อยเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ยิ้มอ่ะพี่อ้วนชิมแล้วเป็นไงบ้างครับ ระวังแก้วครูด้วยนะระวังแก้วครูด้วย ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลารับประทานค่ะ เอาแก้วคืนครูด้วยนะคะ พอแล้วค่ะวางเอาไว้ เดี๋ยวแก้วแตกค่ะลูกเดี๋ยวแก้วแตกไม่ได้ ตอนนี้นะคะเป็นไงเอ่ยเสร็จไหมคะ ใครจะเสร็จนำเสนอได้อีก1 นาทีมีไหมเอ่ยมีไหม มีเวลาเหลือ1 นาทีโอ้พี่ไม่ใส่สมุดอะครับ อ้าวไม่เป็นไรค่ะนะคะสัปดาห์นี้นะในเรื่องของ เด็กๆได้มาฝึกปฏิบัตินะคะเราเรียนรู้ประโยชน์ของน้ำผลไม้นั้นมีอะไรบ้างนะคะกลับไปฝึกฝนที่บ้านนะคะอาจจะทำให้ถ้าฝึกฝนเก่งๆอาจจะทำเป็นรายได้เสริมให้กับตัวเองและก็ครอบครัวได้ค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ